งานสิ่งพิมพ์เนี่ยมันยังไปได้เรื่อยๆแต่เราต้องตามให้ทันโลกมันไม่ใช่สิ่งพิมพ์ธรรมดาแล้วเราต้องมีการดีไซน์ให้มันตอบโจทย์กับลูกค้ามากขึ้น วิวัฒน์ชยพัฒนาพรนะครับศิษย์เก่านิเทศศิลป์มหาวิทยาลัยรังสิตครับปัจจุบันดำรงตำแหน่งกรรมการบริหารบริษัทตำหนักศิลป์ Advertising จำกัด ชอบศิลปะมาตั้งแต่เด็กๆเห็นคุณพ่อเป็นไอดอลเนาะสมัยก่อนชอบวาดรูปชอบอะไรอย่างเงี้ยครับตัดสินใจม.ต้นไม่อยากไปต่อม สี่แล้วก็เข้าปวชที่ไทยวิจิตรพอจบปวชแล้วเราก็ไม่อยากไปปวสก็อยากได้วุฒิปริญญาตรีก็เลยมาสอบที่มหาวิทยาลัยรังสิต นิเทศศิลป์เนี่ยที่มาเรียนก็คือมันต่อยอดเกี่ยวกับทำธุรกิจได้นะฮะเกี่ยวกับการออกแบบดีไซน์ผลิตภัณฑ์ product หรืออะไรพวกนี้นะครับสำหรับพี่พี่ไม่มันไม่มีความยากนะแต่ยากก็เกี่ยวน่าจะเป็นพวกวิชาการไอ้พวกวาดภาพหรืออะไรเนี้ยพวก art อะไรเงี้ยพี่พอมีพื้นฐานจากวุฒิปวชอยู่แล้วสมัยก่อนมันสนุกมากนะครับเรียนมหาวิทยาลัยรังสิตได้เจออาจารย์ได้เจอเพื่อนนะฮะได้เจอรุ่นพี่รุ่นน้องนะฮะพี่ว่าเป็นชีวิตพี่ happy ที่สุดในช่วงนั้นนะฮะ มันก็ตอบโจทย์นะฮะจนมาถึงทุกวันนี้ได้พื้นฐานจากมหาวิทยาลัยรังสิตได้ connection ได้ความรู้จากอาจารย์นะฮะในด้านแนวคิดในด้านการออกแบบทำยังไงให้คนเนี่ยสนใจในงานโฆษณาที่เราจะต้องผลิตออกไปนะครับและอีกอย่างคือเรื่องคุณภาพนะครับ งานแต่ละอย่างเนี่ยมันก็คงต้องพัฒนาไปจนมันไม่มีวันสิ้นสุดหรอกวัสดุต่อไปเนี่ยมันจะต้องเป็นแนวรักโลกแนวสิ่งแวดล้อมเราก็มามุ่งเป็นพวกผ้าเป็นพวกกระดาษนะฮะเพื่องานสิ่งพิมพ์เนี่ยจะได้ไม่ทำให้เป็นมลพิษกับสิ่งแวดล้อมของเรา ลองค้นหาตัวเองดูก่อนนะครับว่าชอบหรือเปล่าถ้าเรารักและเราชอบเนี่ยเราก็ ใส่ให้เต็มที่เลยนะฮะชีวิตในมหาลัยมันก็สนุกเราเรียนรู้เราได้เจอเพื่อนเราได้เจออาจารย์เราได้เจอรุ่นพี่รุ่นน้องเป็นประสบการณ์ที่ดีอย่างหนึ่งมันจะจดจำไปตลอดขอให้ตั้งใจและอดทนมุมานะ